نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ การที่เราได้มีหัวใจ รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิสลามถือว่าเป็นเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน หัวใจของเราที่ได้มีโอกาสนึกถึงอัลลอฮ์ลิ้นของเราที่ได้กล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นสิ่งที่ถือว่าประเสริฐมากเหลือเกินในชีวิตที่เราที่อยู่ในโลกดุนยานี้ ผมเคยบอกนะครับว่าแม่บ้านทั้งหลายเนี่ย เวลาทำงานบ้านเนี่ย ซิกรุลลอฮ์ไปด้วยไม่ได้หรือ บางทีกว่าจะกวาดบ้านเสร็จ กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้เป็นพันๆครั้ง กว่าจะซักผ้าเสร็จกว่าจะรีดผ้าเสร็จทีละตัวเนี่ยกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรได้หลายรอบ เป็นร้อยๆรอบพี่น้อง พอทำอย่างนี้แล้วเนี่ยได้อะไร ผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนั่งรถไปทำงานหรือขับรถไปทำงานซิกรุลลอฮ์ได้ในเวลานั้น แล้วก็ในขณะที่ทำงานอยู่ในที่ออฟฟิศหรือในโรงงานซิกรุลลอฮ์ได้ในเวลานั้น อยู่ในขณะที่นั่งแม้กระทั่งฟังผมพูดอยู่ในขณะนี้หรือในขณะที่ไปนั่งฟังคำบรรยายอยู่ที่มัสยิดต่างๆที่ชมรมองค์กรมูลนิธิต่างๆระหว่างที่ว่างอยู่ซิกรุลลอฮ์ได้หรือในขณะฟังก็ซิกรุลลอฮ์ได้กล่าวซิกรุลลอฮ์ไปเรื่อยๆ คนที่มีหัวใจอยู่ในลักษณะเช่นนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในการปกป้องคุ้มครองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพี่น้อง ถ้าจะได้เงินมาสักล้านหนึ่ง ล้านหนึ่ง แต่หลังจากได้มาล้านหนึ่งแล้วเนี่ยนะสองปีสามปีห้าปี ใช้เงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเงินหมดแต่ในช่วงสองปีสามปีนั้นหัวใจไม่ค่อยรำลึกถึงอัลลอฮ์หรือไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์เลยเนี่ยไอ้ล้านหนึ่งเนี่ยนะเป็นเนียมัตที่ต่ำที่สุดพี่น้อง เป็นเนียมัตที่ต่ำที่สุด สู้วันหนึ่งของคนที่มันซิกรุลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา ไม่ได้เลยแม้แต่น้อยแค่วันเดียวกับสองสามปีที่ผ่านมา ท่านพี่น้องครับ วันนี้คิดอย่างผู้ศรัทธา จึงอยากจะให้พี่น้องคิดวางแผนซิว่าตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าไปจนกระทั่งเข้านอน อีกวันหนึ่งเนี่ย เรา มีแผนหรือว่ามีวิธีการที่จะบริหารหัวใจทำให้ปากของเราเนี่ยอยู่ด้วยการซิกรุลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาไหนบ้าง พยายามบริหารนะครับพี่น้องเป็นพันๆครั้งเราทำได้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เป็นหลายๆร้อยครั้งด้วยการการซิกรุลลอฮ์คำอื่นๆลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ก็ได้ ซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมก็ได้ หรือคำพูดอื่นๆที่เป็นการซิกรุลลอฮ์บริหารร่างกายบริหารหัวใจและก็ลิ้นของเราให้อยู่ในการซิกรุลลอฮ์ให้มากๆพี่น้อง อ้าวประเด็นก็คือซิกรุลลอฮ์แล้วได้อะไรเจ็ดประการต่อไปนี้นะครับผมสรุปมาจากกุรอานและก็หะดีษพี่น้องเอาปากกาเอากระดาษมาเลยนะครับจดว่าซิกรุลลอฮ์ ได้เจ็ดประการที่เป็นความดีดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่ง ได้มาซึ่งการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ กำลังขับรถอัลฮัมดุลิลลาห์เราซิกรุลลอฮ์ไปเลยบางที มอเตอร์ไซค์ตัดหน้านะเบรกปุ๊บ นิดเดียวเนี่ย นิดเดียว ที่มอเตอร์ไซค์มันผ่านไปโดยที่เราไม่ชนมันอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ช่วยเหลือ แม่บ้านทำงานบ้านไปเรื่อยๆกำลังทำกับข้าวบางที อะไรล่ะกระทะมันคว่ำลงมานะครับเราเนี่ยพ้นจากการที่จะโดนของเหลวลวก โดยการซิกรุลลอฮ์อัลลอฮ์ช่วยเหลือนะ อัลลอฮ์ช่วยเหลืออัลลอฮ์ดูแลอยู่เพราะฉะนั้นซิกรุลลอฮ์ได้มาซึ่งการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ดูแลอัลลอฮ์ปกป้องอัลลอฮ์อยู่กับเรา โดยที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่สิบห้านะครับ บอกว่าอุซกุรูนีอัซกุรุกุม จงกล่าวรำลึกถึงฉันเถอะ แล้วฉันจะรำลึกถึงเจ้าคำว่าฉันจะรำลึกถึงเจ้าฉันจะรำลึกถึงบ่าวของฉันเนี่ยหมายความว่า อัลลอฮ์ให้การช่วยเหลือ อัลลอฮ์ให้การช่วยเหลือบ่าวของพระองค์เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนี่นะพี่น้อง หนทางหนึ่งในการที่เราจะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการรำลึกถึงพระองค์ ข้อที่สอง การรำลึกถึงอัลลอฮ์ ได้มาซึ่งการอภัยโทษ และผลบุญอันยิ่งใหญ่ ได้มาซึ่งการอภัยโทษ อัลลอฮ์ตรัสว่าอัซซากิรูนัลลอฮะ วัซซากิรอตนะครับ วัซซากิรูนัลลอฮะกะซีรอนวัซซากิรอตผู้ชายที่รำลึกถึงอัลลอฮ์มากๆบรรดาผู้หญิงที่รำลึกถึงอัลลอฮ์มากๆอาอัดดัลลอฮุละฮุมมัฆฟิเราะตะ วะอัจรันอาซีมา อัลลอฮ์ เตรียมไว้แล้ว สำหรับ สำหรับอะไรสำหรับการอภัยโทษต่างๆในบาปของพวกเขา วะอัจรันอาซีมาแล้วก็รางวัลอันยิ่งใหญ่ เพราะนั้นผลบุญที่มากเหลือเกินแก่บุคคลที่ รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การอภัยโทษพี่น้อง เรานี่ทำบาปทุกวัน ไม่สายตาก็ปากไม่ปากก็หู ไม่ที่อยู่บนศีรษะก็มือไม้ อวัยวะของเราทำบาปเยอะ หลักการอิสลามจึงบอกว่า ต้องอาบน้ำละหมาด อาบน้ำละหมาดอุลามะบางคนอธิบายว่าอาบน้ำละหมาดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะชำระล้าง ชำระล้างอะไรรู้ไหม ส่วนต่างๆที่มันทำบาป ตอนกลางวันทำตามทำบาปมันนะทำบาป เช่นล้างมือมือเนี่ยทำบาปเหมือนกันบ้วนปากเอาปากพูดทำบาปไหม เอาล้างใบหน้าทั้งตา ตาทำบาปไหมทำบาป มองนู่นมองนี่ เสร็จแล้วก็ล้างแขนเอาแขนเนี่ยขามแขนกับมือเนี่ยทำบาป นะครับแล้วก็เช็ดใบหูเอาหูเนี่ยฟัง ฟังสิ่งที่ไม่ไม่ดีฮารามเอาทำบาปอีกเท้าล้างเท้าทั้งสองข้างทำบาป เพราะฉะนั้น เราเนี่ยต้องการได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์เยอะในแต่ละวัน ซิกรุลลอฮ์ครับพี่น้องซิกรุลลอฮ์ได้การอภัยโทษจากอัลลอฮ์ที่มากมายและได้ผลบุญที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินข้อต่อมาข้อที่สาม ทำให้หัวใจที่ ที่ที่อยู่กับเราเนี่ยไม่ตายด้าน คนบางคนหัวใจตายด้านแล้วพี่น้องไม่ต้องพูดถึงลูกของเราเนี่ยเราเลี้ยงบางคนนี่นะเลี้ยงเขาจนกระทั่งเขาเข้าสู่สภาวะการหัวใจตายด้าน เพราะอะไรไม่ได้เลี้ยงเขาไม่ได้ให้เขาอ่านกุรอานเลยไม่ได้แนะนำอิสลามให้กับเขาเลยไม่ได้คุยเรื่องศาสนาไม่ได้อยู่กับการละหมาดเลยลูกของเรา พอโตไปโตไปไปอยู่กับเพื่อนๆหัวใจมันตายด้านแล้วทุกอย่างมันเอาได้หมดน้ำท่อมมันก็เอา ทำซินามันก็เอาเล่นการพนันมันก็เอาลักขโมยตบตีกันมันเอาหมดเลย พอถึงถึงจุดหัวใจตายด้านแล้วเนี่ยยากที่จะดึงเขากลับมาสู่สภาพของการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็เช่นเดียวกัน รำลึกถึงอัลลอฮ์หัวใจไม่ตายด้านพี่น้องอย่างน้อยที่สุดบางทีฟังใครพูดฟังใครบรรยายเนี่ยบางทีถึงขั้น อยู่ในภวังค์ที่ร้องไห้ออกมา ร้องไห้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าบางคนบางทีนะโอ้โหจะฟังเรื่องเรื่องใดก็ตามที่ดีขนาดไหนที่เป็นการปลุกจิตสำนึกเกี่ยวกับอิสลามขนาดไหนก็ตามบางคนไม่รู้สึกเลยที่จะมีน้ำตาร่วงเพื่ออัลลอฮ์แม้แต่หยดเดียว อ้าววิธีการที่จะทำให้หัวใจของเราไม่ตายด้านด้วยการซิกรุลลอฮ์ ท่านนบีบอกว่ามาซรุซากิรุลลอฮะ วัลลซีลัมยัซกุรฮุเอากะมากอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกัลฮัยวัลมัยยิต อุปมาของบุคคลที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ กับคนที่ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์ อุปมาดังคนเป็นแล้วก็คนตาย คนตายไปแล้วอะไรก็ไม่รู้สึกไม่เจ็บปวดไม่อะไรไม่สะทกสะท้านอะไรทั้งสิ้นในบาปกรรมในการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ในการทำชั่วในการทำในสิ่งที่ทรยศ ไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเลยนี่คนหัวใจตายด้านไปแล้ว เพราะฉะนั้นพยายามระลึกถึงอัลลอฮ์นะ บางทีทำผิดอะไรไปแล้วเราอาจจะร้องไห้ อุลามะบางคนบอกว่าทำผิดไปแล้วร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วก็เตาบาตัวต่ออัลลอฮ์ขอสำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ดีกว่าคนที่บางคน ทำอิบาดะห์แล้วเย่อหยิ่งทำอิบาดะห์แล้วตะกับบรแม้ว่าไม่ได้ทำผิดแต่มาเย่อหยิ่งโอ้อวดตะกับบรอันนี้อันนี้อันนี้อยู่ในสิ่งที่เลวแหละ เพราะฉะนั้นพี่น้องซิกรุลลอฮ์หัวใจของเราไม่ตายด้านนะพยายามข้อที่สี่ทำให้ใจสงบ พี่น้องมีบางคนนี่นะครับโทรศัพท์คุยกับผมอาจารย์เครียดเหลือเกินพี่น้องเออขอโทษทีเครียดเหลือเกินอาจารย์ ฉันจะทำยังไงเนี่ย ฉันช่วยแนะนำสักสองสามข้อสิให้เราทำให้ฉันทำแล้วก็มันจะได้หายเครียดกินยาคลายเครียดแล้วบางทีมันบีบหัวใจนอนไม่หลับหนักกว่าเก่าอีกโอ้โห สมองสมองมึนตื้อไปเลย ซิกรุลลอฮ์ครับพี่น้องอะลาบิซิกริลลาฮิตัตมาอินนุลกุลูบในสุเราะห์อัรเราะดอายะห์ที่ยี่สิบแปด ไม่ใช่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ดอกหรือ หรือพึงทราบเถิดด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นทำให้ใจมันสงบสุข อยากมีความสุขไหมล่ะพี่น้อง ลองนั่งดูสิเอายังไม่ต้องเข้าสู่การละหมาดก็ได้ อาบน้ำละหมาดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นั่ง รำลึกถึงอัลลอฮ์ สักครึ่งชั่วโมงพี่น้องหลังจากนั้นพี่น้องจะพบว่าอัลลอฮุอักบัร ใจมันสงบจริงๆเป็นเนียมัตที่เราแสวงหาได้ด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์หัวใจสงบ คนเนี่ยอยู่ในความฟุ้งซ่านอยู่ในความเครียดกับอยู่ในความสุขสบาย แม้ว่าภาวะการภายนอกร่างกายจะเป็นยังไงก็ตามแต่เขาอยู่สุขสบายจริงๆเลย พี่น้องเลือกแบบไหน อยู่กับกองเงินกองทองอัลลอฮ์เครียดประสาทแทบแตก บางครั้ง วุ่นวายมากแทบจะผูกคอตาย ปัญหาตรงนั้นปัญหาตรงนี้ลูกไปท้องไม่มีพ่อลูกผู้ชายติดยาเสพติดสามีก็มีกิ๊กสามสี่คนโอ้โหวุ่นวายจริงๆเลย เนี่ยมีทองใส่มีเพชรใส่มีรถขับมีคนใช้ แล้วก็ปวดสมองวุ่นวายจริงๆกินยาคลายเครียดชนิดแรงไปแล้วก็ ก็ไม่อยู่เอากินยานอนหลับ นะยานอนหลับเม็ดละตั้งหลายร้อยบาทอยากจะให้มันหลับสักสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงเอามันไม่หลับ กับพี่น้องบางคนอัลฮัมดุลิลลาห์พอมีพอกิน อดบ้างไม่มีปัญหาจนแต่ว่าสุขสบายจริงๆเลยพี่น้องเลือกแบบไหน อัลลอฮ์ผู้ศรัทธาเขาเลือกคนที่มีความสุขสบายด้วยหัวใจที่สงบ เพราะฉะนั้นหัวใจนี้สงบ ด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์พี่น้องฉวยโอกาสทำตรงนี้ซะแล้วหัวใจของเราก็จะสุขสงบนะครับ ข้อที่ห้าป้องกันการหลอกล่อของชัยฏอนท่านนบีสอนว่าอินนัลอับ ลายันยูมินัชชัยฏอนอิลลาบิซิกริลลาห์แท้จริงบ่าวของอัลลอฮ์ ไม่มีวันเลยที่จะหนีพ้นการหลอกล่อการกระซิบกระซาบของชัยฏอนนอกจากด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องรำลึกถึงอัลลอฮ์และชัยฏอนไอ้ตัวเลวเนี่ยที่จะทำให้ชีวิตของเราทำชั่วที่จะหลอกล่อดึงชีวิตของเราให้ทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์มันไม่เข้าใกล้เราเลย ดีไหมพี่น้อง ลูกของเราซิกรุลลอฮ์ชัยฏอนไม่เข้าใกล้ดีไหมพี่น้อง อ้าวไปเร็วนิดนึงนะเวลาจะหมดข้อที่ห้านี้ การซิกรุลลอฮ์ปกป้องการกระซิบกระซาบการหลอกล่อของชัยฏอนนะครับพี่น้องต้องพยายามซิกรุลลอฮ์ให้มากๆเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความบริสุทธิ์อัลลอฮฺอักบัร หมายถึงงานต่างๆที่เราแต่มีแต่การซิกรุลลอฮ์ ใจจะไม่คิดโอ้อวด ละหมาดมีแต่หัวใจที่นึกถึงอัลลอฮ์ใจจะไม่คิดโอ้อวดจ่ายซอดกอฮ์จ่ายซะกาตนึกถึงอัลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาใจจะไม่คิดโอ้อวดนี่คือเป็นยารักษาการโอ้อวดด้วยนะครับข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์บ่อยๆ รำลึกถึงอัลลอฮ์จนกระทั่งเข้ามาสู่สภาวะหรืออยู่ในลักษณะที่นึกถึงอัลลอฮ์แล้วนึกถึงการลงโทษนึกถึงสวรรค์ของอัลลอฮ์นึกถึงความเมตตานึกถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์แล้วเนี่ย ใจมันสงบ พอใจสงบแล้วเนี่ยน้ำตาไหลออกมา ได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ อัลบุกามินคอชียติลลาห์ร้องไห้นึกถึงอัลลอฮ์แล้วน้ำตามันไหล เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ฝึกการรำลึกถึงอัลลอฮ์ อะไรเขาเรียกว่าอยู่กับการลึกรำลึกถึงอัลลอฮ์มาเป็นเวลาระยะหนึ่งแล้วนาน อยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ชินให้หัวใจเนี่ยมันชินอยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลานี่แหละมันจะเข้ามาสู่สภาพการที่น้ำตาไหลเนื่องมาจากรำลึกถึงอัลลอฮ์เข้าสู่สภาพเหล่านี้แล้วเนี่ย อัลลอฮ์ให้ท่านนบีบอกว่าคนเหล่านี้ อัลลอฮ์จะให้อยู่ใต้ร่มเงาของพระองค์ในวันแห่งการตัดสินในวันแห่งการสอบสวนสิบห้าประการนี้พี่น้องผมเห็นว่าเป็นความดีทั้งนั้นเลยพี่น้องอย่าละเลยต่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.